สาม เคล็ดลับดูแลผิวสวยใสไร้ฝ้าสุขภาพผิวดีแบบถาวร วันนี้เกดให้เคล็ดลับกันนะคะสำหรับใครที่อยากสุขภาพผิวดีเด้งๆใสๆก็ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้เราดูแลเรื่องของอาหารการกินอันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเรากินอาหารดี you are what you eat กินดีสุขภาพผิวดี สุขภาพใจกายก็ดีด้วยนะคะ ให้เราหลีกเลี่ยงเลยคนที่มีสิวอักเสบบ่อยๆคนที่หน้าหมองๆคล้ำๆแล้วก็เป็นฝ้าด้วย ให้เลี่ยงของมันของทอดอาของที่มีไขมันสูงๆ เพราะว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยผลิตไขมันเพิ่มขึ้นมา มันก็จะยิ่งมันยิ่งอุดตัน เกิดสิวอุดตันได้ และทีนี้เนี่ยตัวที่จะเลี่ยงด้วยอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็คืออาหารที่มีน้ำตาลสูงๆ น้ำตาลเนี่ยก็จะทำลายพวกคอลลาเจนทำให้หน้าแก่ แล้วก็ทำให้เกิดสิวได้ง่ายด้วย รวมไปถึงคนที่เป็นฝ้าผิวอักเสบก็ไม่ดีกับฝ้าด้วยนะคะ สิ่งที่เราควรจะกินก็คือเป็นน้ำเปล่าค่ะ วันละ สองถึงสาม ลิตร แล้วก็ผักใบเขียว อันเนี้ยต้องบอกว่า work มากๆ ผักใบเขียว เช่น ผักโขมหรือบรอกโคลีนะคะ จะช่วยเรื่องของการขับถ่ายด้วย เวลาขับถ่ายดีผิวพรรณเราก็จะดี อ่า แล้วพวกผักผักพวกนี้มันจะเป็น superfood สิ่งที่เขาให้กับเรานะคะ ก็คือเรื่องของการมี antioxidant ผิวของเราก็จะสวยใส คนไม่อยากแก่ก็ต้องเลือกทานนะคะ หรือว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆ ก็จะช่วยได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ นอนดี อันนี้สำคัญจริงๆ เพราะว่าการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยที่จะทำให้ผิวของเราสวยใสขึ้นมาได้ สังเกตไหมคนที่เครียดหรือคนที่นอนหลับไม่ดี ช่วงที่จะต้องทำงานดึกๆ เข้ากะดึกๆ หรือว่าเด็กที่จะต้องอ่านหนังสือสอบ มักจะมีผิวแบบสิวขึ้น <laughs> ตาเป็นแพนด้า ผิวหมองคล้ำ นั่นก็เพราะว่าพักผ่อนไม่ดี มันก็จะไม่เกิด growth hormone ค่ะ growth hormone จะเกิดได้ถ้าเรานอนประมาณสี่ทุ่มนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะนอนหลับสนิท growth hormone จะผลิตช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่ง ตรงนี้ผิวเราจะได้รับ growth hormone แบบเต็มที่เลย ผิวจะได้สวยใสนะคะ ข้อที่สามค่ะ จะมีผิวดีได้ ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือวิธีการบำรุงดูแลผิวกันแดดขาดไม่ได้เด็ดขาดเลย เกดก็จะเลือกเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า อันนี้จะทำให้ผิวของเราเนี่ย ป้องกันจากพวก ยู วี ได้ มันก็จะได้ไม่หมองคล้ำ ไม่น่าแก่นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่มาฝากกันไว้ สาม อย่างตรงนี้ ทีนี้ถ้าใครที่เป็นฝ้าตามหาอยู่ว่าอยากจะดูแลด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านก็แนะนำชุดดูแลฝ้าของ KETHY เลยค่ะ ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่ทำให้ผิวไม่ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น รวมไปถึงลดอาการแพ้สารด้วย ส่วนคนที่มีผิวแห้ง ลอกเป็นขุย อ่าผิวหน้าไม่กระชับก็แนะนำเลยนะคะ ตามรูปเลยอันนี้ใช้เช้าเย็นค่ะ ส่วนถัดมากันแดดเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จำเป็นจะต้องตามหลังการบำรุงนะคะ แนะนำ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ออร่าหน้าใสมากๆ เกดเองก็จะลงหลังบำรุงนะคะ แล้วตามด้วยแป้ง เมคอัพได้ปกติเลย หน้าเราก็จะเนียนใส เพราะเป็น โฟร์ in วัน ด้วย เป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบสหน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียมค่ะ สุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึง ไม่มีสารซัลเฟต ก็จะมีสมุนไพรว่านนางคำ ไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้า กับชุดดูแลฝ้าเซตนี้นะคะ ที่มีเซรั่ม มีกันแดดและสบู่ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย ตอนนี้เรามีโปรตรุษจีนด้วย แจกพวงกุญแจ มังกรนำโชคนะคะ ติดตัวไว้แบบนี้ของเกดติดกระเป๋าไว้อย่างนี้ค่ะ นี่วันนี้ห้อยแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ อ่ารับฟรีแบบนี้กันไปเลย ต้อนรับตรุษจีนเมื่อซื้อชุดดูแลฝ้าจาก KETHY หรือผลิตภัณฑ์ KETHY หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไป รีบหน่อยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดค่ะ ทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี นี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ